ชะตามันจะเหมาะกับการในเสียทรัพย์นะ ก็เลยจัดมาหนึ่งอย่าง ก็ขอให้มันได้สักอย่างนะแค่นี้เองหรอ มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะ เพราะว่าแบบเป็นธรรมดาที่ไม่ธรรมดาอ่ะไปที่ไฮไลท์ในไฮไลท์ในไฮไลท์ซูเปอร์ไฮไลท์ที่ทุกคนอยากดู Hi สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ unbox
เออ
กรุบกริบแต่
ราคา
ไม่กรุบกริบ ก็เหมือนเดิมแหละ เราก็มีอัปเดตเป็นระยะระยะที่เราบอกเราก็ไม่ได้ให้ทุกคนแบบรอแบบ
นา
รอนาน เราก็ต้องอัปเดต แต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าพิเศษ เพราะว่าได้กระเป๋ามาไปรับกระเป๋ามา หลังจากเราเนี่ยเวลาเรา unbox กรุบกริบว่าเราซื้ออะไรมาเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย ก็สุดท้ายเราก็ต้องได้ผลตอบแทนมา
เออนี่คือผลตอบแทนเพราะปกติเราจะเปิดกรุบกริบนั่นนี่นี่นู่น
เออ ใช่ใช่วันนี้ได้คือเท่าที่อ่ะเดี๋ยวดูให้จบละกัน วันนี้มีไม่กี่ชิ้นเนี่ยสามชิ้นอ่ะคิดดูมีแค่สามชิ้นนะก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกด follow IG woonvarisa นะสำคัญมากๆเลยนะคะ จะได้รู้รูปสวยๆ เดี๋ยวไว้เวลาถือกระเป๋าก็จะได้เห็นเนาะแล้วก็ติดตาม IG vvsgems นะคะ เพชรสวยๆของวุ้นนะ เพชรสวยคุณภาพสูง เพชรแท้แน่นอนค่ะเราเริ่มจากน้ำจิ้มก่อน
น้ำจิ้มก่อนอุ้ยคุณวุ้นกล่องกล่องใหญ่นี่คือน้ำจิ้มหรอ
เออน้ำจิ้มก่อน เอาให้ดูน้ำจิ้มก่อน
อ่ะ
อันนี้ไม่มีอะไรเยอะค่ะ อันนี้คือซื้อมาเพราะว่าเหมือนรู้สึกว่ามันแบบ มันไม่รู้อ่ะ ไม่ไม่รู้สึกอะไรอ่ะ รู้สึกว่ามันต้องซื้อแค่นั้นนะ
เออรู้สึกว่ามันต้องซื้อ
คือปกติอ่ะ เออเราแจกลูกค้า vvsgems มาเยอะมากตั้งแต่ตอนโควิดแรกๆอะค่ะ มันจะเป็นกระเป๋าแบบเนี้ย สีชมพู สีแดงอะไรเงี้ย ลูกค้าชอบมากจับฉลากแจก แต่อันเนี้ยมันพิเศษคือมันไม่ใช่แค่กระเป๋าค่ะ แหม blue sapphire มัน <laughs> เนี่ยเห็นไหมอะไรมันก็เนี่ยดึงดูดสายตาเออ
ดึงดูสายตาไหมความวิบวับวิบวับ
อันนี้เป็น blue sapphire นะคะ <laughs> ไปดูได้ใน vvsgems เออ
เออ
ก็คืออันเนี้ยเขาเป็นกระเป๋าคล้ายๆที่วุ้นซื้อแจกลูกค้า แต่ว่าอันนี้ texture มันจะต่างกันหน่อย แล้วก็สีดำ อันนี้เหมือนรู้สึกว่ามันราคาโอเค เพราะว่าตอนซื้อกระเป๋าแยกก็หมื่นกว่าบาทแล้ว แต่อันเนี้ยข้างในเขาจะเป็นอุปกรณ์ในเนี้ยค่ะ แบบขัดรองเท้า ซึ่งเราไม่มีรองเท้าแหละ
เฮ้ย
รองเท้าเรามีแต่มันมันไม่ใช่รองเท้าที่มันจะต้องเอาไอ้นี่ขัดอ่ะ เออแต่ข้างในเขาทำดีนะเดี๋ยวหยิบให้ดูมันก็จะมีถุงผ้าให้ทุกอันเลยเขาทำสวยมีแปรงเห็นไหม
อ่า
แปรงก็คือเราลงครีมแล้วเราก็เอาจริงให้ลูกขัดแบบเหมือนตอนเด็กๆเราขัดรองเท้านักเรียนกีวีไปโรงเรียน
คาราบาวชู
อ่ะใช่แล้วก็แปรงมี อี พี หนึ่งเห็นไหมทุกคนที่เราได้กระเป๋าอ่ะเขาให้แปรงแบบนี้แหละใช่ก็คือให้แปรงซึ่งที่ตัดสินใจซื้อเพราะมันมีอันนี้ค่ะคิดว่าได้ใช้วุ้นต้องใช้ทุกครั้งเวลา
แล้วมันจะมีแปล อ๋อที่แบบว่ายัด
เนี่ย
อ่า
เวลาใส่รองเท้าผ้าใบหรืออะไรเงี้ยมันจะได้แบบเสยเข้าไป รวมๆอันนี้มันสองหมื่นกว่าบาทเนี่ยค่ะก็คิดว่าคุ้มเพราะว่ากระเป๋ามันหมื่นกว่าบาทใช่ใช่ก็คิดว่า
ได้กระเป๋าด้วย แล้วกระเป๋าก็เอาไปใส่ของอย่างอื่นได้ถ้าเราไม่ได้ใส่
ก็ไปใส่นู่นนั่นนู่นนี่อะไรของเราไป แล้วก็อันนี้ก็เก็บไว้ใช้ ไม่รู้คิดเวลาซื้ออะไรนั่นแหละเพ้อไปเรื่อยอะพยายามหาเหตุผล แต่ว่ากระเป๋ามัน texture ดีอะวุ้นว่ามันดูทนดีอะคือสมมุติเราเอาอันเนี้ยเป็นแบบใส่พวกแบบเวลาไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะมันดู
ก็ใส่อะไรแบบว่ากุ๊กกิ๊บกุ๊กกิ๊บเป็นเครื่องสำอางหรือว่าจะเป็นแบบว่า
ใช่หรือว่าวุ้นมองว่าอันเนี้ยถ้าเราหาของขวัญให้ใครมีงบ สองหมื่น กว่าบาทก็โอเคนะสำหรับ Hermes เปิดมาคิดว่าได้ Birkin
ไม่แย่เลยเอาคุณนะเพราะตรง เออ
อ้าวได้กระเป๋าค่ะรองเท้าหนึ่ง แต่ก็น่ารักดีวุ้นว่าคุณผู้ชายได้ใช้ แล้วก็โดยเฉพาะคุณผู้ชายถ้ากระเป๋าสีดำเขาก็จะชอบใช่ไหมคะเออเขาก็มีโลโก้ Hermes น่ารักดีค่ะไม่ไม่ไปซื้อมาหลายปีไม่เคยเห็นอันนี้เลย ก่อนที่จะไปที่กระเป๋า แวะแป๊บหนึ่งแวะก่อน แล้วก็แวะลงอันนี้โลโล
อ๋อโลโล
เขาคือวันนั้นน่ะเดินผ่านดวงคนชะตาคนมันจะแบบ
เสียเงินเหรอคะ
ชะตามันจะเหมาะกับการในเสียทรัพย์นะ ก็คือไปเดินเล่นก็ไปเดินบัว เดินบัวห้างไม่ได้มีอะไร แล้วก็
เราก็ไปสะดุด
เอ้าเปิด
เราไปสะดุด
เปิดเฉย เราก็เลยแบบ support ธุรกิจเนาะเออให้เศรษฐกิจมันขับเคลื่อน
support ก็ไปฉีกแบงก์กับเขาสักนิดหน่อย
ขอมีส่วนร่วมสักนิดอะไรเงี้ยก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็เลยจัดมาหนึ่งอย่าง ก็ขอให้มันได้สักอย่างอะเข้าไปก็ชี้ที่อันเนี้ยซึ่งพนักงานตอนแรกอะเราก็งงว่าเอ๊ะทำไมพนักงานเขา happy เพราะว่าวุ้นก็ชี้ที่อันนี้บอกว่าเอาอันนี้ค่ะพนักงานบอกว่าอ๋อโอเคค่ะ ถ้าอันนี้ซื้อได้เลย เราก็เลยถามไอ้รองเท้าไอ้ที่ฮิตๆอะเขาก็บอกว่าอ๋อถ้ารองเท้าอันเนี้ยต้องซื้อเสื้อผ้าด้วย แต่อันแรกที่วุ้นชี้อะซื้อได้เลยอ่ะวุ้นก็เลยโอเควุ้นก็เอาไอ้ที่มันซื้อได้เลยละกันเพราะเราก็อยากได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดู
เอาตรงนั้น สวยนะกล่องเขา
คืออันเนี้ยตอนแรกอะไปเคยไปลองที่เมืองนอกแล้ว แล้วก็ราคาดีค่ะ ราคาเท่าเมืองเมืองนอกเลย ราคาเท่าสิงคโปร์ฮ่องกงเลยค่ะ หรือว่าแบบแทบจะไม่ต่างเลยอะสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย
อ่า
เอ้าเฮ้ยทำไมตอนอยู่ที่ร้านเป็นสีเทาอะตอนมาเป็นอันนี้สีอะไรคะ
มันคือออกเทาค่ะคุณ
ไม่ใช่เขียวถูกไหม
ไม่ค่ะมันออกเทา
อ๋อโอเคโอเคเออ
ใจฟู
ก็คือ
ใจฟู
<laughs> คือรองเท้าอ่ะเขาจะมีอันนี้ที่มีส้นแล้วก็มีแบบนี้เลยนะคะ ที่เป็นแฟลตเป็นแฟลตก็น่าจะได้ใช้ ก็เลยคิดว่าเอาอันนี้มาเดินมาเวลาไปรับลงรับลูกหรือเดินอะไรที่แบบ
เป็นแบบนั้น
เพราะมันนุ่มไงที่แบบต้องรักษาสุขภาพเท้าอ่ะ
อ่า
ดูแบบยังมีส้นสูงน่าจะกี่นิ้วคะสามนิ้วเนาะ
ประมาณสองสามนิ้ว
เออแล้วก็หนังเขานุ่มดีจริงๆเลย อ่ะไปที่ไฮไลท์ในไฮไลท์ในไฮไลท์ super highlight ที่ทุกคนอยากดู
อันเนี้ยแหละที่แบบว่าเอ๊ะทำไมมันดูเล็กจังเลยคะคุณ woon มันพิเศษขนาดนั้นเลยหรอ
มันแค่นี้เองเหรอ อันเนี้ยบอกก่อนว่าวุ้น follow เพจพวก Hermes เยอะ พวกคำที่อะไรทุกอย่างที่เป็น Hermes เพราะเราชอบเนาะ ทั้งเมืองไทยทั้งเมืองนอกทั้งแบบยังไม่เคยเห็นเลยอะ เรื่องเล่าสำหรับใบเนี้ย ยาวมาก วันนี้มีแค่สามชิ้น แต่จบ อี พี ได้สิบนาทีอะ เพราะว่าตอนแรกเลยอะเขาเสนอมาอีกสองใบแบบให้โจทย์เขาไปว่าวุ้นอยากได้หนังธรรมดา ซึ่งเขาก็แบบคุณวุ้นคะ คุณวุ้นอยากได้หนังธรรมดาเหรอคะ อะไรอย่างเงี้ย วุ้นก็แบบใช่ค่ะ วุ้นอยากได้หนังธรรมดา คือช่วงที่เรารับวุ้นไม่รู้ว่ามันจะออนเมื่อไหร่นะ แต่ช่วงนี้ฝนตกหนักมาก ซึ่งวุ้นมีแต่กระเป๋าจระเข้เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตมาก
ไม่ถูก จระเข้ไม่ถูกกับน้ำ
วุ้นก็เลยเพิ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตที่รู้สึกว่า อ๋อ จริงๆแล้วมนุษย์เราอ่ะ มันจะมีแต่จระเข้ไม่ได้นะ มันต้องมีกระเป๋าหนังธรรมดาด้วย
เออ
ครั้งเนี้ยเข้าไปด้วยความแบบชัดเจนในตัวเอง ขอโทษนะคะ ช่วยกรุณาหาหนังธรรมดาให้วุ้นหนึ่งใบ อะไรก็ได้ แต่เขาก็แบบตอนแรกอ่ะเชื่อมาวุ้นขอไปที่แบบสีดำธรรมดา เขาย้ำวุ้นมาสามรอบ คุณวุ้นอยากได้หนังธรรมดาสิวุ้นบอกใช่ค่ะ เพราะว่าวุ้นอยากไปรับลูก แล้วก็เอาไว้เดินทางต่างประเทศที่แบบไม่ต้องระวังเลย ซึ่งเขาก็แบบพยายามหาอะไรที่ธรรมดาแต่พิเศษให้ เขารู้ว่าคุณวุ้นน่ะแบบชอบอะไรที่พิเศษ แต่ว่าเดี๋ยวจะหาให้ เขาก็เสนอใบแรกมา ใบแรกเขาเสนอ cargo มา
อ๋อเป็นคาโก้
cargo ซึ่งจริงๆมันก็ rare มากนะ
ใช่
แต่ว่าเรามี cargo แล้วละแล้วไงใครจำได้ไหม เรามีสี sesame อะซึ่งเราก็แบบ หุยเรารู้ว่ามัน rare แต่เราก็อยาก
อยากได้ที่ใช้จริง
เอามาแล้วเราใช้อะเออสีมันก็แบบดูน่ารักแต่มันคล้ายอันเดิมมากอะวุ้นก็บอกว่าวุ้นขอแบบ
ๆธรรมดา
สีทำเรียบๆได้ไหมอะไรเงี้ย จนสุดท้ายก็มาเป็นอันเนี้ยเขาก็บอกว่าอันเนี้ยเขาคิดว่าวุ้นได้ใช้ เพราะว่าแบบเป็นธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เราก็เลยบอกว่าโอเคเราคิดว่าอันเนี้ยได้ใช้ ก็เลยรับมาเป็นใบใบน
ก็คือเป็นจุดกำเนิดน้องใบนี
ี้ เป็นธรร้มดาที่ไม่ธรรมดาชยามิชัย
เออ
เออ บอกว่าอันเนี้ยราคาในช็อปน่ารักมาก น่ารักมาก แต่ราคา resale อะสยดสยองมาก
อย่าไปพูดเนาะอะไรที่เราอย่าไปพูดถึง
เออเออคือ resale น่าจะแบบ น่าจะขึ้นเกินล้านอะ เออ อ่ะอ่านค่ากล่องให้นิดนึง ก็คือสีนัว อย่างวุ้นก็ต้องสีดำแล้วเนาะ สีอื่นไม่น่าจะเหมาะ นี่มีอันนี้ให้ด้วย
อุ๊ย
ไซเตส
เอ้ย
ซึ่งไซเตสอะปกติอะมันจะมีให้ในจระเข้ถูกไหมคะ แต่ใบนี้ไม่ใช่จระเข้ แต่มีไซเตสและเป็นหนังธรรมดา
เอ้า เอ๊ะ
เออ
เอ๊ะ
โอ้ยสวยมากเลยอะ
อุ๊ย
โอ
อุ๊ย้
ยสวยมากเลย
ปี
เป็น mini Kelly ที่ปกติมันจะมีที่เคยออกมาเป็น touch อันนี้เขาจะเรียก touch น่าจะเป็นอันเดียวกันก็คือ touch แต่ว่า touch อันอื่นนะจะเป็นจระเข้ แต่อันเนี้ยเป็น lizard ซึ่งตอนที่เขาบอกว่า lizard อะค่ะ ตอนที่ เอส เอ บอกว่า lizard อะวุ้นรู้เลยอย่างแรกเลยนะ คือ lizard อะผิดกฎหมายในเมืองไทยเข้าไม่ได้ เขาบอกว่าอันเนี้ยที่ได้เข้าได้เพราะว่ากระเป๋ามันเป็นใบเล็ก แล้วตัว lizard มันแค่บางส่วน มันไม่ใช่ทั้งใบ มันก็เลยเข้ามาได้ แล้วก็บักทอง
ก็คือเป็นแบบที่เดียวกันกับหัวตา
จริงๆอ่ะ เอส เอ น่ารักมากเลยนะ เขารู้ใจวุ้นเขาบอกว่าจริงๆเขารู้ว่าวุ้นอยากได้บักเงิน เพราะว่าวุ้นมีจระเข้เอ่อเหมือนอย่างนี้เดะเลยนะ แต่เป็นจระเข้บักทองอ่ะวุ้นใช้บ่อยมาก แล้ววุ้นน่ะอยากชอบบักเงินเพราะเราขายเพชรไง
อ่ามันก็จะได้ส่งเสริม
เราก็อยากใช่ใช่แต่เขาก็บอกว่าเออแบบก็ถ้าจะรอบักเงินเมื่อไหร่จะได้ใช้อ่ะ
ก็เอามาก่อน
ก็เอาเอาไปก่อนเถอะค่ะอะไรเงี้ยเออซึ่งมันก็น่ารักมากเลยอ่ะมันน่ารักมาก
มันแบบว่าถือง่ายๆไปรับลูกนั่นนี่นี่
คือวุ้นน่ะไม่เคยเห็นหนังธรรมดากะตาเชื่อมาแล้วพอวุ้นเห็นว่าเฮ้ยแค่หนังธรรมดาเขาก็มีความสวยมากนะแบบเขาก็สวยในแบบแบบอีก way นึงอ่ะเพราะเราก็จะคิดว่าเออเราชอบแบบจระเข้เนอะจระเข้สวยจริงๆแล้วหนังธรรมดาก็สวยมากนะ
สวยคลาสสิก
เนี่ยถือกับชุดเนี้ยน่ารักออกสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ
อย่างเงี้ยพนักงานคือต้องบอกว่าน่ารักมากเพราะเขาเสนอมาแต่ละอันก็คือ cargo มิแบบ mini Kelly อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ยากมากๆอืมใครถามว่า mini Kelly ใส่อะไรได้เยอะไหมนะคะก็คือไม่ได้ <laughs> อ๋อไม่เป็นสายธรรมดาโอเคเข้าใจละก็คือสายอะเป็นเป็นไอ้นี่เป็นธรรมดาแต่ว่าเป็น touch ก็คือตรงนี้กับตรงนี้เป็นลิซ่า เลิศอันที่เป็น resale ข้างนอกที่เป็นหนังธรรมดาวันก่อนที่เราจะถ่ายวุ้นเห็นมี ไอ จี หนึ่งขาย เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ประมาณนั้นนะ เก้าสามเก้า หรือ เก้าเจ็ดเก้า ซึ่งอันเนี้ยมันก็ต้องขึ้นหนึ่งถูกไหมวุ้นชอบสีดำมากเลยดำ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 อะไรเงี้ยเออ
มีหลายดำแต่เป็นดำหลายเฉด
เออแบบก็คือก็ขอบคุณ Hermes มากๆเลยนะคะที่อุตส่าห์แบบว่าให้หนังธรรมดา น่ารักมากๆแล้วก็ขอหนังแบบว่าขอแบบเคลลี่อีกในเฉดดำทุกดำที่มีบนโลกนี้อะไรเงี้ยคือขอดำกับขาวเท่านั้นสีอื่นไม่เป็นไร หวังว่าคงถูกใจทุกคนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube นะคะ woonvarisa ด้วยและที่สำคัญที่สุดนะ ไอ จี vvsgems นะคะอย่าลืมซื้อเพชรนึกถึง vvsgems นะต้อง vvsgems เท่านั้นเลยเพชรแท้คุณภาพสูงนะคะแล้วก็อย่าลืม follow IG woon varisa ด้วยนะคะจะได้เห็นรูปสวยๆตอนถือกระเป๋าใบนี้นะเดี๋ยวเอาน้องไปเดินเล่นใครอยากให้พาไปช้อปปิ้งที่ไหนหรืออยากคุณวุ้นไปซื้อนี้สิอะไรเงี้ยมีอะไรแนะนำก็
ป้ายยามาป้ายยา
ใช่ป้ายยามาได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน อี พี หน้านะบาย